ทุกคนวันนี้เรามาทำ5 challenge สำหรับคนที่เป็นสาวก squishy กันค่ะ challenge ที่ 1 ขอ squishy ที่คนคิดว่า slow มากที่สุด สำหรับเรานะคะขอเป็นตัวนี้เลย พิซซ่าหน้า Hawaiian slow มาก challenge ที่ 2 ขอ squishy ที่ไม่มีความ slow เลยแม้แต่นิดเดียว เอาเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคน เป็นกระต่ายที่ไม่มีความ slow เลยแม้แต่นิดเดียว แต่ว่ามีเสียงนะ challenge ที่ 3 ขอ squishy ที่ทุกคนคิดว่าทำอันใหญ่แล้ว แต่มันกลายมาเป็นอันเล็ก เราเอาเป็นอันนี้เลยว่าอันใหญ่มากเลยนะ แต่ว่ามันกลายเป็นอันเล็กได้ไงไม่รู้ แต่ว่า slow มาก challenge ที่ 4 ขอ squishy ที่คุณแม่ทำเอง ของเราก็เป็นตัวนี้เลย มันมีหลายอันมากที่เราไม่ได้ทำเอง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ประมาณนี้เลย challenge สุดท้าย challenge ที่ 5 squishy ที่ slow ที่สุดแต่ว่าเนื้อแข็ง มันอาจจะซ้ำกับข้อหนึ่งนะคะทุกคน เป็นตัวนี้เลยค่ะ เนื้อแข็งมากแต่ slow เป็นชีโตสนะคะทุกคน ก็มีเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย